สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนละกันสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผี เพจของเด็กผีสายอวยนะครับไม่ใช่ดิช่องของเด็กผีสายอวย วันนี้ครับแน่นอนเรามาพูดถึงประเด็นใหญ่ นะครับผมในรอบ <laughs> สัปดาห์แล้วกันในรอบสัปดาห์เนาะแน่นอนว่ามันหนีไม่พ้นประเด็นของผู้จัดการทีมนะครับของเราเนาะนะครับหลังจากที่บอร์ดของเราครับได้ปลดเอริกเทนฮากแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันก็มีข่าว แคนดิเดต2คนหลักๆที่ผมเห็นนะก็คือชาบี้ฮาร์เดสนะครับแล้วก็รูเบนอโมรินนะครับผมแต่สุดท้ายเราได้อโมรินนะครับทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับวันนี้เรามาไล่เรียงเหตุการณ์แล้วก็ความคาดหวังของผมแล้วกันถ้าเกิดอโมรินมา แล้วมันจะมีอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับแล้วก็ความคาดหวังโดยส่วนตัวของผมนะว่า เราอยากได้อะไรกับอโมรินบ้างนะครับแน่นอนครับรูเบนอโมรินนะครับทุกคนรู้ดี กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเข้ามาจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับซึ่งนะครับเป็นลีกที่แบบ ถ้าเทียบกับตอนที่เอริกเทนฮากมา เป็นลีกที่ค่อนข้างจะโอเคกว่านะครับ อีวินซี่ลีกของฮอลแลนด์พอสมควรเพราะว่าสปอร์ติ้งครับหรือว่าลีกของโปรตุเกสแน่นอนครับเขาส่ง ทีมแบบ ชั้นนำออกไปแบบถล่ม บอลยุโรปค่อนข้างเยอะปอโต้อย่างเงี้ยนะครับ ปอโต้มีอะไรไป ไอตัวมีปีกอะจำไม่ได้นั่นแหละมีปอโต้แล้วก็มีทีมอะไรที่มันเป็นมีปีกอะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆจำได้คอมเมนต์บอกผมหน่อยผมลืมซะงั้น ปอโต้แน่ๆครับที่แบบออกไปถล่มยุโรปหลักๆนะครับผมเบนฟิก้าอย่างเงี้ยนะครับผม คือแบบดีมากนะครับแล้วก็มีสปอร์ติ้งครับที่ในยุคของอโมรินนะครับที่เขาคุมทีมแล้วก็พาทีมได้แชมป์นะครับโปรตุเกส ของโปรตุเกสเนาะแล้วก็พาทีมสปอร์ติ้งนะครับไปตบทีมในยุโรป หลายๆทีมด้วยซ้ำนะครับจนกระทั่งอโมรินนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตอนเจอร์เก้นคล็อป ออกจากลิเวอร์พูลเขามีข่าวครับที่จะไปคุมทีมลิเวอร์พูลด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันตกลงกันไม่ได้หรืออะไรอันนี้ไม่รู้แฟนลิเวอร์พูลคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าทำไมนะตอนนั้น ลิเวอร์พูลไม่เอาอโมรินแต่เอาอาร์เนอร์สล็อตแทนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ก็ดีนะครับผมดีเราได้อโมรินมาณตอนนี้ณเวลานี้ครับแน่นอนว่า มันเป็นผลดีอย่างหนึ่งนะสำหรับผมนะ อันนี้คือข้อดีเลยนะถ้าเราได้อโมริน สำหรับผมเองอโมรินอ่ะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าไงผมไปดูสปอร์ติ้งมาย้อนหลังอ่ะที่เป็นไฮไลท์อ่ะอโมรินเป็นคนที่เนียบพอสมควรสำหรับแผนการเล่นเหมือนกับอีริกเทนฮากตอนมาใหม่เลยเนียบเหมือนกันครับก็คือแผนคือแผนชัดเจนว่าจะเล่นอย่างเงี้ยจะเอาอย่างเงี้ย แล้วผู้เล่นต้องเล่นตามแบบเนี้ย ถ้าไม่ได้เปลี่ยน ถ้าไม่ได้เปลี่ยนผู้เล่นนะไม่ใช่เปลี่ยนแผนการอโมรินเป็นคนที่ยึดติดกับแผนการเล่น ประหนึ่งเอดิทเทนฮากพอสมควรเลยนะคือแบบยึดติดกับแผนการเล่นของตัวเองมากพอสมควร แล้วก็การเล่นบอลของอโมรินนะครับแน่นอนเขาพยายามเล่นไม่ใช่พยายามดิเขาเป็นคนที่ให้นักเตะเล่นบอลด้วยเท้าเป็นหลัก ไม่โยนครับ ที่เห็นหลักๆไม่โยนครับต่อบอลด้วยเท้าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บขึ้นหน้า แล้วก็ด้วยแผนเกมรับที่อโมรินเล่นหลัง3ทำให้สปอร์ติ้งครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเวลาเล่นเกมรับหลัก มันจะเป็นหลัง3ใช่ไหมแล้วก็ตัวฟูลแบ็ก2ตัวมันจะลงมาเป็น5 5 3 2เวลาเล่นเกมรับแม่งโคตรแน่น แต่ไม่รู้ว่านักเตะเรามันจะเล่นได้ไหมนะอันนี้คือพูดไว้ก่อนว่ามันคือข้อดีเวลาเล่นเกมรับแม่งโคตรแน่นแล้วก็เวลาขึ้นเกมรุกครับ ไอตัวฟูลแบ็ก2ตัวมันจะขึ้นไปด้านบน มันจะกลายเป็น3แล้วก็อะไรนะ3 2 5เท่าที่เห็นนะ3หลัง3กลาง2แล้วก็ข้างหน้า5ตัววิ่งสลับกันเล่น คือมันเป็นอะไรที่แบบ เล่น half space 5ช่องอ่ะได้แบบสมบูรณ์แบบมากในส่วนของเกมรุกแล้วก็ตอนเล่นเกมรับก็ลงมาเล่นข้างหลัง5ตัวปิด เขาเรียกว่าไงปิดตัว5ช่องตรงเนี้ย ปิด half space 5ช่องตัวนี้ได้แบบสมบูรณ์เหมือนกันถ้าเกิดว่านักเตะของเราเข้าใจในแผนการของอโมรินพอนะแล้วเล่นในแผนการของอโมรินได้ผมว่ามันจะดีมากๆ แต่ประเด็นคือ <laughs> นักเตะแม่งเราไม่เคยเล่นหลัง3ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> ถ้าอโมรินมาแล้วปรับแผนเล่นหลัง3มันจะทำให้นักเตะสับสนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของอโมรินก็คือเขาสามารถปลุกยักษ์ตื่นได้ สปอร์ติ้งเพื่อนๆรู้ดีครับหลับมาหลายปีแล้ว ไม่รู้ตั้งแต่เวลาไหนที่เราไม่เคยเห็นสปอร์ติ้ง ขึ้นมายิ่งใหญ่ในบอลยุโรปได้ไม่เคยได้แชมป์ในประเทศของตัวเองได้แต่อโมรินคุมประมาณ 2-3 ปีไหม คุมประมาณ 2-3 ปีอ่ะ เขาทำให้สปอร์ติ้งนะครับผมกลับมายิ่งใหญ่ ในประเทศตัวเองแล้วไปตีกับประเทศอื่นไปตีกับสโมสรอื่นในยุโรปได้ เขาสามารถปลุกยักษ์ตื่นปลุกยักษ์ให้ตื่นได้เพราะฉะนั้นครับมันเหมาะกับแมนยูอย่างหนึ่งคือถ้าเราใจเย็นพอนะถ้าแฟนบอลใจเย็นพอถ้าบอร์ดบริหารแมนยูใจเย็นพอผมคิดว่าอโมรินเป็นคนที่เหมาะคนหนึ่งที่จะมาปลุก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจาก10 กว่าปีที่เรา ล้มเหลวกับอะไรหลายๆอย่างมาเขาอาจจะนะวงเล็บไว้ก่อนว่า อาจจะปลุกนะครับผมปีศาจแดงตนนี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็เป็นได้ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเห็นไม่เหมือนกันไม่เป็นไรคอมเมนต์บอกผมที ข้อดีกี่อย่างแล้ว 2-3 อย่างแล้วนะข้อดีข้อแรกก็คือ การเล่นนะครับ ที่ยึดติด <laughs> โคตรยึดติดแล้วก็ข้อดีที่2การเล่นหลัง3ข้อดีที่3ก็คือการที่เขาสามารถปลุกยับ ยักษ์ที่ตื่นยักษ์ที่หลับให้มันตื่นขึ้นมาได้ ประมาณนั้นสำหรับข้อดีที่ผมเห็นนะ ผมว่าเนี้ยพอสมควรส่วนข้อเสียสำหรับผมนะอย่างที่ผมพูดไป ตอนข้อดีข้อที่2ก็คือการเล่นหลัง3ผมกลัวอย่างเดียวครับกลัวว่านักเตะของเราอ่ะ แม่งจะเล่นหลัง3ไม่ได้ กลัวอย่างเดียว การปรับจูนค่อนข้างนานนะครับหลัง3กับหลัง4การเล่นคนละอย่างกันเลยการเล่นคือมันจะคนละอย่างกันเลยครับเพราะฉะนั้นเราต้องมารอลุ้นกันว่านักเตะของเราอ่ะมันจะปรับตัวกับอาโมรินได้หรือเปล่า เพราะว่าอาโมรินยึดติดหลัง3เป็นหลักเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทีมเรามันจะเล่นได้หรือเปล่า นะครับมารอลุ้นกันมารอลุ้นนะครับว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าถามว่ามันเป็นข้อเสียมากไหมผมว่าไม่มากหรอกแต่ว่าผมกลัวอย่างเดียวคือนักเตะของเราแม่งจะเล่นไม่ได้เว้ย ข้อเสียข้อต่อมาที่ผมเห็นกับอโมริมนะครับคือดีกรีครับ มันเหมือนอีริคเทนฮากตอนมาใหม่ๆคือเขาไม่ใช่โค้ชที่แบบดีกรีเหมือนกับอันเช่ไม่เหมือนซีดานไม่เหมือนเป๊ปไม่เหมือนเจอร์เก้นคล็อป ผมกลัวอย่างเดียวมันจะคุมนักเตะไม่อยู่ แรดฟอร์ดเนี้ยนะครับผมพวกอีโก้สูงๆอะแรดฟอร์ดบรูโน่ผมเชื่อว่าบรูโน่อะเชื่อฟังโค้ชเว้ย นะครับบรูโน่ผมเชื่อว่าเชื่อฟังโค้ชแต่ว่าสตาร์หลายๆคนนะอย่างคาเซมิโร่เงี้ยยังไม่เคยเจอกับอโมริมด้วยซ้ำนะครับอย่างคริสเตียนอีริกเซนอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ อย่างกองหลังอย่างมาไทเดลิก ลิซันโดมาติเนสนะครับที่แบบ รักนายเก่าอย่างเอริกเทนฮากมากๆเนี่ยไม่รู้ว่าอโมรินมาแล้วจะเชื่อฟังหรือเปล่าเพราะว่าดีกรีเขาอ่ะ มันไม่ใช่แบบดีกรีแบบโค้ชระดับโลกอะไรขนาดนั้นอ่ะมันเป็นแบบคล้ายๆกับโค้ชที่เพิ่งขึ้นมาได้ประมาณ 4-5 ปีแต่ว่ามีสไตล์การเล่นที่แบบน่าดูอะไรประมาณนี้ ก็ต้องมารอลุ้นครับว่าดีกรีของอโมรินนะครับแล้วก็ อะไรต่างๆมันจะลงตัวกับ ผู้เล่นของเราหรือเปล่า มันต้องรอดูครับมันตอบอะไรให้ไม่ได้แล้วก็สุดท้ายครับผม ข่าวมัน here we go แล้วเนาะ ข่าวล่าสุดที่เราทราบนะครับผมก็คือ แมนยูน่าจะปล่อยให้สปอร์ติ้งใช้นะครับผมอโมรินสัก 2-3 เกมนะครับน่าจะนู่นนะครับหลังวันที่10พฤศจิกาหลังเบรกทีมชาตินะ เราถึงจะได้เห็นอโมรินนะครับมา ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับก็ต้องมารอครับรออโมรินกันนะครับแต่ว่ามัน here we go โดยฟาบริซิโอโรมาโน่แล้วนะแต่ตอนนี้คือทั้งอโมรินทั้งแมนยูก็ยังไม่มี official ออกมา แต่มันโดน here we go โดยโรมาโน่แล้วก็จะชัวร์อยู่ประมาณ 90-95% แล้วกันนะครับว่าอโมรินแน่ๆคนนี้แน่ๆถ้าไม่บิดนะ <laughs> ถ้าไม่บิดก็คือเป็นอโมรินครับ ประมาณนี้แล้วกันวันนี้นะครับ ส่วนหลังเกมเมื่อคืนเลสเตอร์ผมขออนุญาตไม่พูดนะ เพราะว่ามันเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชแล้วก็แน่นอนครับสไตล์การเล่นอ่ะ มันเหมือนเทนฮากเลย แค่นักเตะแม่ง ใจสู้กว่าเดิมอ่ะเหมือนแบบบอลเปลี่ยนโค้ชทุกคนเห็นดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือแบบ ไม่รู้สิ พอมันเปลี่ยนคนคุมอ่ะแม่งนักเตะมึงวิ่งกันจังวะ พอแม่งเป็นเทนฮากยิงนกตกปลาพอเป็นรุดฟานิสเตลรอยคุมแม่งยิงคมเฉยเลย ก็นั่นแหละครับ คือแต่การขึ้นเกมการอะไรต่างๆ มันคือเทนฮากครับ มันคือเทนฮากนะประมาณนั้นแหละนะครับ ผมสำหรับหลังเกมนะเมื่อคืน 5-2 นะทุกคนรู้ดี ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับสำหรับใครที่ดูจนจบคลิปนะครับรบกวนกด Subscribe กดไลค์ช่องให้เราด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนกดให้หน่อยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเรากดไลค์ครับ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ บ๊ายบาย